อาจารย์จะให้ดังบาสนะครับ
เฮ้ย
โอ้โห
ดังให้ได้
เฮ้ย
ตึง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 君が好きだと叫びて勇気だとみがそうこなすに思いを受け漏れてほしいเต่านัดตาตาเต่านัด
นักเรียนครับผม
สวัสดี
ครับคุณครู
เนื่องจากอาจารย์เนี่ยไปเล่นเกม SLAMDUNK มาในมือถือ อย่าลืมไปโหลดมานะหมายถึงคนดูอ่ะอย่าลืมไปโหลดมานะได้ทั้ง iOS และ Android เราจะมาสอบวิชาพละกันเราจะสอบบาสเกตบอล
ฉันไม่แพ้กันหรอกไอหัวแดงไอลูกเขาว่า
มาเช่าชื่อซากุระงิ แข่งอะไรครับอาจารย์วันนี้
ด่านแรกเนี่ยอาจารย์จะให้เดาะบาสไปอาจารย์จะให้เดาะ2ลูกอาจารย์จะให้ใส่หมวกเกือบจะยากและอาจารย์ก็เลยใส่น้ำเข้าไปเดาะไปทรงตัวมีน้ำอยู่บนหัวพอถึงตรงนี้เทลงมีเวลาให้3นาทีนะครับผมทีมไหนเยอะกว่าชนะแค่นั้นเองง่ายๆเข้าใจไหมจ๊ะ
เข้าใจครับ
ถ้าพร้อมแล้วไปเยอะก็ได้เยอะนะไปเยอะก็ได้เยอะ พร้อม เฮ้ย ผ่านไปครึ่งนาทีแล้วนะครับผม
ถอยแล้วคว้าถอยแล้ว
หิวบาสกลับช่วยหิวบาส
หมดยังหมดยัง
มาหมดแล้วหมดแล้ว
วิ่งมาเลย40 วินาทีแล้วครับผมสีแดงได้บาสแล้วไปโจพุ่งไป เฮ้ยไป
เอก
เอาเฮ้ยลูกบาสหลุดเปล่า
ไม่หลุดไม่หลุด
ลูกบาสหลุดลูกบาสหลุด
กรรมการตาดู
อ่ะครบแล้ววิ่งเข้ามา ผ่านไป1 นาทีครึ่งแล้วครับผม ไปไปไป ไป ไป
ช้าช้าเบาช้าเบา
ไปเลย
ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้
ขวาขวาลุกลุก
สูงสูงสูง
เร็วเร็วพี่หนุ่มวิ่ง
ฝั่งขวาฝั่งขวาค่อยค่อย
10 วิ10 วิสุดท้าย10 9 7
ไอ้ท็อป
ยังไม่ทันได้ใส่หมวกเลย
เอา
อาจารย์ดูแป๊บหนึ่ง ไหนนักเรียนม่วง
อาจารย์ ดูอะไรขนาดนั้น
อาจารย์ว่าโชฮคุชนะครับผม ไปเลยไปเลยแต่เดี๋ยวก่อนฟังอาจารย์ก่อนมันจะมี3ด่านใช่ไหมการแข่งขันเนี้ยในแต่ละรอบเนี่ยมันจะมีคนอ่อนเป็นจุดอ่อนของทีมเราอ่ะอาจารย์จำเป็นจริงๆที่จะต้องคัดออกทีมละคนแต่อาจารย์จะไม่เลือกนะอาจารย์จะให้โหวตกันเอง
แล้วชนะเพื่ออะไรอาจารย์
ไปประชุมทีมครับผม
อาจารย์ไม่มีเหตุผลน่ะ
อิทิสันครับทำไมชนะต้องออกครับอันไซครับทำไมต้องออกครับ
ไปประชุมทีมครับผมอาจารย์ให้เวลา1 นาที
แล้วเราชนะไม่
ไปประชุมทีมครับผมอาจารย์ให้เวลา1 นาที
เดี๋ยวเจอกันไอ
ไปประชุมทีมครับผม
อัลไซเมอร์มึงล่ะ
เอางี้ดีกว่าเราตัดสินกันเราออกใครออกคนแรกไปเลยมา
เอาวัดดวงดีกว่ามา
โอ้น้อยออก
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ออกกลางไงพี่
มึงออกเลย
ผมออกก็ได้ผมเล่นไม่เป็นเฮ้ย
อ่ะทุกคนปิดตาชี้ป่ะล่ะมา1 2 3ชี้ค่ะ เฮ้ย
สาเหตุบอกให้หัวหน้า
สาเหตุเพราะเท่เคยขาหักมาแล้วดามเหล็กอยู่เดี๋ยวถ้าสมมติไปเล่นบาสรุนแรงแล้วเดี๋ยวมันเจ็บ
ทำไมถึงคิดว่าเป็นจุดอ่อนของทีมครับผม
ขาผมเจ็บครับ
แล้วคุณล่ะ
ผมเอาน้อยออกพลาด
ไป
นอกครับ
เดี๋ยวไปดูด่านต่อไปกันดีกว่าด่านต่อไปเราจะไปสนามบาสจริงกัน และตอนนี้เราอยู่ที่สนามบาสจริงแล้วครับผม ก่อนจะเล่นจานอยากให้วอร์มก่อนกางแขนขวาพร้อมนะ1 2ไปหมุนไป และ3เยี่ยมมาก อาจารย์จะให้ดังบาสนะครับดังบาสที่แป้นข้างหลังเลยอาจารย์มีตัวช่วยให้ครับทุกคนขอฉลากนะฮะทีมไหนจะส่งตัวแทนมาก่อนก้าวขึ้นมาข้างหน้าครับ
ไม่เอาก่อน
มาเลยครับ มาอาจารย์ให้จับฉลากก่อน
อันนี้
ตัวช่วยเทมโพลีน
ได้อยู่
คนแรกครับผม
ไอ้ดีนสู้
ไม่ได้
ดีนช่วยเด็กเห็นนี้ว่าการนั่งของทีมเราเป็นยังไง
พร้อมแล้ว เฮ้ย
เขาไม่ดังเขาไม่ถึงแป้น
ดูดิขาดู
ว่าได้ครับผม
ยอดไม่เสียแรง
ทีมผมมั่นใจมากก้าวไปเลยพวกเราไป
นี่แหละพี่
เอาก้าว ข้างหน้าสิ
ไงมันมี item หลายอย่างมาก
บุรีเขากระโดดไม่ได้นะ
มา
ทำไมครับ
อะไร
ขี่คอเพื่อน
เอาม่วงหน้าแย่มาก
ยกกันเกือบตาย
เฮ้ยมือจะหักหรือเปล่าอ่ะ
อยากให้เกมไม่ขี่คอเพื่อนจังเลย
เฮ้ยเอาละเว้ย
เอาแล้วว่ะ
เฮ้ยเอาละ
โชโคใครพร้อมแล้วออกมาครับโอ้โห
แทมโบลีนนี่หนุ่ม
แทมโบลีนก็ไม่ถึง
อุ้ยดูตัวสิ
ลุ้นกันครับผม
มาลิ
อะไร
ปีก
นางฟ้า
บินได้บินสูง ไม่ได้จริง
พร้อมแล้ว
บินด้วยบินด้วยนะ
ถ้าพร้อมแล้วไปครับ
คนนั้นนี้พี่ลอย
ก็มานางฟ้าไงเข้าทีมเลย
คุณมีอะไรจะพูดไหม
แฟนบาสยังมีรูแล้วเมื่อไหร่ยูจะมีไอ
โอเคครับกรรมการต่อเลยนะ
ต่อเลยต่อเลย
แทมโบลีน
ได้ยางครับ ยาง
หนังกระติ๊กเนี่ย
เฮ้ย
ถ้าพร้อมแล้ว
จะปล่อยข้างนึงก็เกิด
โอ้โห ใส่ปีกเดี๋ยวมันบินไม่ออกอ่ะ ไปแล้ว
โอ้โหไกลมาก ทีมโจคู่เหลือใครบ้าง
ผมเอง ดูราชาลีเบา
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
ใช่
ตัดต่อใส่เพลงจับบ้าน
เอาไปไป
ต่อไปทีมใครนำเลยครับผม
เอกเอาอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ปีกนางฟ้า
โอ้ย อะไรอ่ะ
ทัมปาลิน
พร้อมไหมฮะพร้อมไหมฮะโอ้โหถอยไปไกลมาก พร้อมไหม
ก็เหนื่อยแล้วมั้ง
โอ้ย
โอ้เหนื่อยแล้วมั้ง
แล้วมึงเบรกทำไมเล่า
จะเบรกทำไม
อย่าทัก
เอาไปเอาไป
ไม่ได้หรอก ไม่ได้
ได้ไหมเนี่ยเราเนี่ย
มันไม่ตรงเดี๋ยว
โอเค
เอาใหม่สตาร์ทใหม่พี่
โอ้ย
กูไม่ได้แล้ว มึงดังเลย
อันตรายอะไรนะอันตรายสปริงจะหลุด สปริงจะหลุดตัวที่32อ่ะ
กูเห็นแล้วมึงไปดังเลยมึงไปดังเลย
เอาเนี่ยนี่แล้วได้แล้วมาสปริงได้แล้วสปริงได้แล้ว
ไปเลยลูกพี่ไปเลยลูกพี่
เฮ้ย ถือว่าไม่ได้นะครับผม ใครนั่น
นี่ครับ
อาจารย์เห็นแล้วให้เพื่อนกระโดดแทน รู้เลยว่าใคร
ถ้าเขาจะดังยืนเฉยๆเขาก็ดังครับ
ประจำที่ครับพร้อมแล้ว เฮ้ย
โอ้โห สวยมากโอ้โหอาจารย์ว่าสวยอ่ะ
นิดเดียวเอง โชคุเหลือคนสุดท้ายแล้วมาจับฉลาก ลูกค้าว่า เทมโพลี
ดูตัวสูงเขา
ดูบ่อย
200 กิโลเมตรสูงมาก
200 กิโลเมตร
อะไรนะ
เซนติเมตร
เซนติเมตร2 ไม่พอ พร้อมแล้ว
ดังให้ได้ ไป เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ไม่เสียแรงที่สูง200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
คนสุดท้ายนะ
ง่วงเหรอ
เฮ้ยสกุลงิคุณดูทีมผมไว้คุณจับตาดูไว้ดีๆจังหวะที่
พูดเก่งจังเลย
เทมโบลีนอีกแล้ว
มันจะได้เหรอ
จับตาดูดีๆเลยนะสกุลงิ
ให้เราปิดตาปิดตาปิดตา
เก็บแรงไว้เดินดีกว่าพวก
สามวงเว้ย
มาไป
ไป
เป็นไง
ได้คนสองได้คน
ศูนย์
นี่ทีมโชคุชนะไปครับผม โชคุ และเราก็เดินทางกันมาถึงด่านสุดท้ายแล้วครับทุกคน จะบอกว่าการแข่งขัน 3v3 ในครั้งนี้มันเหมือนการแข่งขันในเกม SLAMDUNK มากเลยนะครับนักเรียน
ใช่ค่ะทุกคน เหมือนมากมันน่าสนใจมากๆค่ะเพราะว่าเป็น เกมลิขสิทธิ์แท้จากโฮอีแอนิเมชันค่ะทุกคนและที่สำคัญนะคะ มันยังมีภาพจากต้นฉบับของอนิเมะจากญี่ปุ่นเลยค่ะ ทั้งหมด 10 กว่าตอนจากโหมดเนื้อเรื่องด้วย
ผมบอกเลยว่าคนที่เล่น Slam Dunk เนี่ยหรือดูการ์ตูน Slam Dunk มาเนี่ยต้องอินกับเกมนี้อย่างแน่นอนครับ คือเกมเนี้ยมีเป็นการเล่นแบบ real time 3 ต่อ 3 แบบครึ่งคอร์ตเฮ้ยยังไม่หมด มันยังมีโหมด1 ต่อ 1 แบบโซโล่เฮ้ยยังไม่หมดยังไม่หมดและมันยังมีโหมด2 ต่อ 2 แบบดูโอเฮ้ยยังไม่หมดยังไม่หมด และมันยังมีโหมด3 ต่อ 3 แล้วก็5 ต่อ 5 แบบเต็มคอร์ตด้วย เยอะมากทุกคนไปโหลดได้มีทั้ง iOS และ Android ครับไปโหลดกันเยอะๆนะครับผมนะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ให้ครับ
แต่โหลดมาก็ได้ค่ะ เพราะว่าไปเล่นในเกมกัน เพราะว่าในเกมเนี้ยซากุระงิต้องแพ้อยู่แล้ว
เฮ้ย
ในการแข่งขันครั้งนี้นะครับ จะเป็นการแข่งขันแบบ 3v3 ระหว่างทีมโชคุ และไคนัน โดยกติกานะครับ อาจารย์จะจับเวลา 5 นาที ง่ายๆเลยทีมไหนชูตลงได้แต้มเยอะที่สุดชนะไป
เอาเลยไหมล่ะ
3 คน 1 ทีม ชิงชัยใน 5 นาที เริ่มครับ
ในการเลือกบาสใช่ไหม เราจะต้องใช้วิธีที่มันสากลในการเลือก
มาพร้อม rebound แล้ว
ไม่ใช่ เป่ายิงฉุบยังยียาวปากกระเป๋ายิง จุบจุบ เข้าไปเองเลยเข้าไปเองเลยเข้าไปเองเลยเข้าไปเอง
เฮ้ยเอาแล้วว่ะ เฮ้ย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 
3 นาทีแล้วครับ 3 นาที
ก็ไม่ลงอยู่นี้ เกมลงจุบพี่น้อง
ทีมที่ชนะคือทีมไคนันครับผม โดยทำไปทั้งหมด 8 แต้มครับผม
8 แต้มเท่าไหร่ ต่อเท่าไหร่นะอาจารย์
0
มันหนักวิกกับหนักปีก
โอ้โหปีกหนักอ่ะโอ้โห
ถอดปีกไหม
เราแพ้ใช่ไหม
ใช่ครับ
มีบทลงโทษ
พูดเป็นเล่น
บทลงโทษกันเลย มาครับทีมที่แพ้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะให้แต่ละคนเนี่ยไปยืนอยู่ใต้แท่งบาสแล้วก็ให้ผู้ชนะเนี่ยชูด
ไปเลยคนแรกไปก่อนเลย
ไปเริ่มครับ ชุดเลยชุดเลย มาคนต่อไป
พี่หนุ่มไป
เอามือปิดตาพี่หนุ่มปิดอย่างนี้
เนี่ยได้กันเลยเหรอ เฮ้ยพี่ครับผมข
หลับตาหลับตาหันหลังหันหลังหันหลัง
หันหลังหันหลัง
หันหลังหันหลัง
เอาใหม่เอาใหม่โยนพลาดเอาใหม่หันหลังหันหลัง
ไอ แมนมันสะดุด
หันหลังเอาใหม่เลื่อน
อ้าว
ขอแกผมขอ
เบี้ยวเบี้ยวเล็งซ้ายนิดนึงอ่ะ
เอาให้วิกหลุดเลยหมันไส้มานานแล้ว
ต้องจุดนี้ใช่ไหมต้องจุดนี้ใช่ไหม
เฮ้ย
คุณรู้หรือยังใครคือที่หนึ่งแห่งวงการ กิน วงการกิน
เป็นยังไงบ้างคะกับการแข่งขันข้อสอบวิชาพละสแลมดังแบบ 3 คน 1 ทีมชิงชัยใน 5 นาทีของพวกเรา ถ้าสมมติเพื่อนๆนะคะ อยากสนุกแบบพวกเราค่ะ ไปชวนเพื่อนมาเลยค่ะ โหลดเกมสแลมดังเดี๋ยวนี้เลยค่ะทุกคนแล้วไปเล่นด้วยกันเลยค่ะ
ที่แต่งงานครับท้าโหลดตอนนี้ครับรับซากุระงิไปเลยครับผมนะตอนนี้พวกเราเหนื่อยครับเจอคลิปหน้าสวัสดีครับฝันดี
พี่โทไปพี่โทไป
โอ้โหเจ้าทีมคราวหน้าต้องชนะให้ได้เลยแพ้ได้ไงวะเนี่ยต้องฝึกใหม่เหรอ
บ่นเก่ง
เอกบ่นอะไรกันนักหนาเนี่ยดาวน์โหลดเกม Slam Dunk มาเล่นกันดิแมตช์หนึ่ง3-5 นาทีเองแค่กระดิกนิ้วเองอะชนะได้สบายๆพวกเราโหลดหมดแล้วเนี่ยอุ้ยยอดไปเลย
ครับโหลดได้ที่ไหน
โหลดที่ iOS แล้วก็ Android
จริงเหรอ
ใช่เฮ้ยชุด
งั้นไปก่อนนะ ไปโหลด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 
รีบไปโหลดเลย
เฮ้ยเล่นด้วยดิเล่น
หลังจากที่ทีมงานแนะนำให้ผมมาเล่นเกม Slam Dunk ในมือถือนะฮะบอกเลยว่าเนี่ยโอ้ยตื่นเต้นมากทุกคนผมเนี่ยเป็นแฟนพันธุ์แท้ Slam Dunk เนี่ยเด็กๆเลยฮะกดเข้าไปเลยมาโหมด 3v3 นะครับทุกคนผมบอกเลยว่าคนที่เล่นบาสหรือว่าคนที่เป็นแฟนแท้ Slam Dunk เนี่ยห้ามพลาดทีมตรงข้ามผมเจอซากุระงิครับมิยังงิแล้วก็ลูคาว่าฮะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ส่งบอลส่งบอลอุ้ยเอ้ย เยี่ยมนี่เจอบล็อกเป็นไงล่ะ
การกลับมาของ Slam Dunk 3 คน 1 ทีมชิงชัยใน 5 นาที ดาวน์โหลดรับทันทีข้อมูลซากุระงิฮานามิจิ